พระเดชพระคุณพระเมธีรัตโนดมเจ้าคณะจังหวัดลบบุรียังคงจำภาพเส้นเกษาของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญดอกไม้แห้งบูชาพระและทุกส่วนประกอบในขั้นตอนการทำพระของขวัญรุ่นแรกของวัดปากน้ำภาษีเจริญได้เป็นอย่างดีเพราะอานุภาพความศักดิ์สิทธิ์ของวิชาธรรมกายทำให้เรื่องราวที่ไม่น่าจะเป็นไปได้ ให้เป็นไปได้อย่างน่าอัศจรรย์เป็นอนุภาพแห่งพระของขวัญหลวงพ่อะปะปันนามท่านเคยสั่งไว้ว่าองค์เดียวก็พอแล้วนี <c oughs> ่องค์เดียวก็พอแล้วเพราะมีหนึ่งองค์ก็ได้ก็มีสมบัติพันล้านท่านว่ายอย่างนั้นเรื่องพระในท่านถือว่าให้ประรับเฉพาะตัวคนละหนึ่งองค์จะรับไปเผื่อกันก็ไม่ได้ ถึงหายไปท่านก็บอกว่าให้ไปอธิษฐานเอาอธิษฐานเอาตั้งธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเองท่านว่าอย่างนี้มีโยมคนหนึ่งเขาไปหาหลวงพ่อไปขอรับขอรับพระของขวัญหลวงพ่อก็ถามว่าเอา้าท่านจําได้นะว่าเคยให้ไปแล้วท่านก็เออให้ไปแล้วไงมันหายครับหลวงพ่อผมอยากได้อีกสักองหลวงพ่อก็บอกไม่ได้หรอกต้องไปอธิษฐานเอาเดี๋ยวก็กลับมาเอง ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้เดี๋ยวพ่อเดี๋ยวท่านก็กลับมาเองที่นี่ให้เฉพาะอ,องค์เดียวองค์เดียวใครจะทําบุญเท่าไหร่ก็อ,องค์เดียวส0สิบาทก็ได้อง์เดียวร้อยบาทก็ได้องค์เดียวพันบาทก็ได้องค์เดียวถ้าหายแล้วก็ไปอธิษฐานเอาเราจะมารับไปฝากกันก็ไม่ได้ด้วยอย่างเราจะมารับตักสามองห้าองค์ไปฝากเพื่อนเขาฝากมารับไม่ได้ให้เขามารับเองนี่คือหลวงพ่อพูดอย่างนี้ พระคนนันจึงเป็นพระที่ศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ทําเป็นธุรกิจการค้าแต่ทําเพื่อเป็นของขวัญให้กําลังใจแก่ผู้มีศรัทธาแต่ถ้าผู้ใดคิดไม่ดีถ้าเอาพระธรมไปทำอย่างหนึ่งอย่างใดขึ้นมามันก็เกิดอันตรายอย่างเช่นบางเรื่องก็มีรุ่นรุ่นเดียวกันเนี่ยก็มีสมณีพวกเดียวกันนี่แหละคือพอรู้ว่าพระหลวงพ่อมีราคาก็ เอาไปจำหน่ายไปขายก็ได้เงินมาก็ไปซื้อบ้านซื้อบ้านปลูกบ้านอยู่อยู่ๆมาก็เกิดอันตรายเกิดไฟไหมครอบครัวแต่งงานแล้วก็แตกแยกสามีไปทางภริยาไปทางจนถึงวันนี้ต้องแตกแยกกันนั่นแต่เราคิดในดีก็อาจจะเป็นเพราะอนุภาพแห่งพระของขวัญ ที่เราผิดเราทำผิดเราคิดไม่ซื่อแล้วเราทำทุจริตทุจริตนำก็ตามมาให้ผลในชาตินี่แหละมันต้องรอชาติหน้าแต่ว่าตอนนี้เขาก็สสำนึกได้คิดได้เขากักเนื้อก,กับตัวได้แล้วเดี๋ยวนี้ก็ตั้งใจเป็นคนดีแล้วนะแต่ก็ไม่มีอะไรแล้วเดี๋ยวนี้บ้านจองก็ไม่มีแล้วแต่เขาก็ไม่คิดจะทำอะไรต่อไปคือเขาโปรงตกอะโปรงตกถึงกรรมที่ทำไว้ เหตุการณ์อัศจรรย์ในครั้งนั้นคือเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่จะบอกเล่าสืบต่อไปยังคนรรุ่นหลังให้รับรู้ถึงอนุภาพแห่งบารมีธรรมอันสูงส่งของหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ค้นพบวิชาธรรมกายว่าท่านคือแหล่งเนื้อนาบุญอันประเสริฐที่ควรแก่การกราบไหว้สักการะบูชาอย่างแท้จริง